ถามถามถึง moment พลอยเดลหน่อย คนก็บอกว่าพูดเออแพรวเดล
แพรวหรือเปล่า แพรวหรือพลอย อ๋อ โอเค
คู่นี้ก็แบบจิ้นกันเออ
<chuckles> คิดว่าไงอะคะ?
โอ้
เหมาะสมยังไง
เธอเสิร์ฟโมเมนต์
เออคู่เรามันคือยังไง
เพราะไม่ ความรู้ส่วน ส่วนตัวมองว่าไม่ใช่คู่จิ้นแน่นอน แต่เป็นคู่หยุมถ้าหยุมเนี่ยแน่นอน
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า
ไม่คือภาพวิดีโอที่ออกไปกับบทสนทนามันแตกต่างกัน
มันเคยห่างกันมาก น้องชอบเข้ามาแหย่ แล้วนางก็รู้ว่าเนี่ยเป็นคนชอบแบบว่าวี้ดว้าย อะไรอย่างเงี้ย ชีก็จะแบบว่ามายั่วโมโหทุกวันค่ะ ก็เลยแบบมีโมเมนต์ที่ทุกคนไม่ได้ยินเสียงเห็นแต่ภาพ ก็เลยจินตนาการเอา
ไม่ใช่แค่เป็นแฟนค่ะเพื่อนนางงามด้วยเนี่ยด้วยกันเลย
ก็ <laughs> นี่ไงคนปั่น
นี่ไงคนปั่น
เออ
หัวเรืออยู่
นี่
ยังไง
นี่ค่ะ
หัวเรือ
ยังไง
ประกอบเรือเองกับมือ
ใช่
คือเห็นแล้วก็อดไม่ได้อะ
เออ
เขามากอดกันบ้าง มาจุ๊บกันบ้าง เราก็แบบ เอ๊ะ
<chuckles>
เราก็เป็นสาวแบบชอบจิ้นอยู่แล้ว
เออ
เป็นยูริอยู่แล้ว
เออ เออ นี่เห็นไหมล่ะ
นะ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
คือชีจะจับกล้องตลอดเวลา คือถ้าเห็นเดินเข้าหากันปุ๊บเอาแล้วเขาคู่กันแล้วเขาไปหากันแล้วเขาชีจะเป็นหัวเรือใช
ต้องมีซีนเราต้องมีคนถ่าย
จ่ริง ๆ อะมันเป็นเหมือนแบบหนังเกี่ยวกับแบบรักร้าย นายขี้ตื๊อกับแบบว่า
ไม่หยุด
สาวแบบว่า
คนไหนที่เตอคนไหน
อ่ะนี่ขี้ตื๊อขี้ตื๊อมาก
นี่พี่ตืออันนี้
อันนี้ใจแข็ง
สาว อ่า
ใจแข็ง มีมาดอยู่มีมาด ให้เวลาหนึ่งเดือน
ทำไมเราไม่ยอมให้เขาบ้าง
มันไม่ใช่มา
เหนื่อยค่ะ <chuckles> แต่เอาความจริงก็คือเหนื่อยค่ะ เดี๋ยวเรื่องนั้น เดี๋ยวเรื่องนี้ แล้วมีเรื่องให้ต้องคอยแบบหยุมตลอดทั้งวันน่ะ ชอบมาแบบว่า ชอบมาแบบว่าจี้ตอนที่แบบว่าเหนื่อยบ้าง หงุดหงิดบ้าง อารมณ์ไม่ดีบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบช่วยหยุดทุกข์สักที
ไม่ก็เราอยากทำให้เขาหัวเราะอยากทำให้อารมณ์ดี
หือ
อา
ขึ้นไง ก็เลยเข้าไปกอดเข้าไปจุ๊บแบบถามเจเจเป็นยังไงบ้างนู่นนี่อันนี้ก็แบบขาดน้ำตาลตลอดเวลา
อา
คืออยู่อยู่กับพี่แพรเราเป็นยังไง
<laughs>
ก็ happy ค่ะได้กวนได้แบบ
เออ มันแบบสนุกดีแกล้งเขา
ใช่ได้ได้แกล้งเดี๋ยวว่าชอบแกล้งคนยิ่งรู้ว่าเขาไม่ชอบยิ่งจะแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วอยู่กับเขาเป็นยังไงบ้าง
เห็นไหมล่ะ ก็ดีค่ะ ก็เป็นสีสัน ก็เป็นสีสัน ก็แบบว่ามีเรื่องให้แบบ เหมือนเป็น เป็นฟีล เราอะรู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่แบบเราอยากเป็นแม่คนมั้ง แล้วก็เวลาแบบเห็นอะไรไม่เข้า น เข้า ไม่เข้าตาก็จะแบบ ช่วยอยู่ให้มันนิ่ง ๆ ซิ อะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นนางงาม หนูเป็นนางงามลูก อะไรอย่างเงี้ยเป็นเออ
ไม่น่ารักเหรอ
ไม่ค่ะ <chuckles>
อ่ะ
เนี่ยเริ่มอีกแล้วเริ่มอีกแล้ว
ก็ดีก็ดีสนุกสนานค่ะ
ชีเริ่มอีกแล้ว
น่ารัก ๆ ค่ะ ก็เป็นสีสันดี วันไหนไม่ได้เจอก็แอบคิดถึงอยู่
ไม่ได้เวลาไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เจอวันหนึ่งเขาจะโทรมาเขาจะเป็นคนโทรหาเร็วตลอด
เฮ้ย ท็อป ท็อป
จริงฮอป
ใช่
จีฮอป <laughs>
ไม่เขาจะโทรมาถามว่าเฮ้ยวันนี้เงียบเลยนะ ไปไหนมาทำไมไม่ส่งไม่ส่งเสียงมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อา
เปล่า แล้วความจริงคือเรากลัวว่าเดี๋ยวกองต้องรับผิดชอบเรื่องใหญ่ ต้องเคยเป็นหูเป็นตาให้ผู้ใหญ่หน่อย <chuckles>
อ๋อ